สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ การจ่ายบิลค่าโทรศัพท์ของเราค่ะ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน dtac ค่ะเพื่อนๆ ที่จะทำให้เรานะคะได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนะคะ จากแอป dtac นั่นเองค่ะ โดยสำหรับใครนะคะที่แบบเฮ้ยลืมตลอดเลยนะคะ ว่าฉันจะต้องจ่ายเงินตอนไหนนะคะเฮ้ยบิลมาเมื่อไหร่ลืมจ่ายค่าโทรศัพท์ทุกทีนะคะ วันนี้เนี่ยพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการจ่ายบิลค่าโทรศัพท์ของเรานะคะ ผ่านตัวแอป dtac ค่ะ โดยวิธีนี้นะคะเป็นการชำระเงินนะคะแบบอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยตั้งค่าแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้ว dtac เนี่ยเขาก็จะทำการตัดเงินนะคะ ผ่านช่องทางที่เราเนี่ยมีการระบุไว้นะคะในทุกๆเดือนค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเขายังให้ coin กับเรามาด้วยค่ะ โดย coin ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำ coin นะคะไปใช้แลกสิ่งของต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ โดยในภายในตัวแอปพลิเคชันของ dtac นะคะเขาก็จะมีให้เราแลกเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาสรุปให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเราไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าแอปพลิเคชัน dtac กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยจะมาโผล่สู่ในหน้าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ dtac กันเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าอย่างพลอยนะคะพลอยเนี่ยก็ได้มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพอเราเนี่ยทำการดาวน์โหลดเสร็จค่ะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดที่คำว่าเปิดแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ โดยพอเราเปิดแอปพลิเคชันแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะคะ ก็ให้เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยค่ะ โดยวิธีการเข้าสู่ระบบนะคะ นั่นก็คือการพิมพ์เบอร์มือถือของเราเข้าไปนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาให้เราค่ะพอเรากรอกรหัส โอ ที พี เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันหลักได้แล้วนั่นเองค่ะ โดยหน้าตาตัวแอปพลิเคชันของเขานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะพอเราเนี่ยอยู่ที่หน้าหลักแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้ค่ะอย่างที่พลอยบอกวันนี้นะคะพลอยเนี่ยจะไปบอกวิธีการตั้งค่าการชำระเงินนะคะ ในตัวแอป dtac กันนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยตัดแบบอัตโนมัติเนาะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องจำนะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังได้ coin จากตัวแอป dtac เพื่อให้เราเนี่ยได้แลกสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยนะคะ ทุกคน โดยขั้นตอนการทำนะคะง่ายมากๆเลยให้เพื่อนๆนะคะไปกดที่คำว่าอื่นๆค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะกดไปที่จัดการการชำระเงินค่ะพอเราเนี่ยกดไปที่จัดการการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าการชำระเงินแบบอัตโนมัติค่ะทุกคนก็ให้เรากดเข้าไปได้เลย โดยการชำระเงินแบบอัตโนมัติตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีการแจ้งเราเอาไว้นะว่าสมัครบริการชำระเงินอัตโนมัติเนี่ยคุณเนี่ยจะไม่ต้องห่วงว่าจะพลาดนะคะ ในการจ่ายเงินนะคะในการครบกำหนดชำระแบบนี้เนาะที่สำคัญนะคะยังพร้อมรับหนึ่ง coin ค่ะ เมื่อใช้จ่ายหนึ่งบาทค่ะเพื่อนๆบอกเลยว่าดีมากๆอย่างบิลรอบบิลเดือนหนึ่งของเราอะค่ะ อย่างน้อยก็จะต้องมีสัก สามสี่ร้อย นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ coin เนี่ย สามสี่ร้อย ตาม ราคาแพ็กเกจเราเลยนะคะ ซึ่ง coin พวกนี้ค่ะเพื่อนๆเราสามารถนำไปแลกเป็นสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆได้นะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะไปทำคลิปแยกเอาไว้ให้เนาะอ่ะทีนี้ค่ะทุกคนเรามาต่อกันนะสำหรับใครที่อยากตั้งค่าการชำระเงินแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดตั้งค่าเริ่มต้นการชำระเงินอัตโนมัติที่นี่ได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะใส่ไปได้เลยสำหรับใครนะคะที่จะจ่ายผ่านเครดิตเดบิตนะคะ กดบวกเพิ่มนะคะ แล้วก็ add ข้อมูลไปได้เลยนะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะเป็นแบบบัญชีธนาคารก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เพิ่มเป็นบัญชีธนาคารนะคะ เลือกได้นะคะ โดยตอนนี้ธนาคารที่ให้เลือกเนี่ยก็จะมีกรุงไทยนะคะ กับไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะทุกคน ก็กดเข้าไปเลือกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆพอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยในหน้านี้นะคะ กดคำว่าสมัครเลยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะกดสมัครเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆในทุกๆเดือนนะคะ dtac เนี่ยเขาก็จะมีการตัดเงินแบบอัตโนมัตินะคะ ทุกๆรอบบิลค่ะ แล้วพอเขาตัดเงินจากเราเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยก็จะได้รับออกมาเป็น coin ด้วยค่ะ ซึ่ง coin ตัวนั้นเนี่ยก็สามารถเอาไปแลกสิทธิประโยชน์ได้หลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าการตั้งค่าหนึ่งครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมที่เป็นคลิปดีๆกันอีกนะคะคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย